รับแล้ว
เหรอ มาแล้วขึ้นแล้ว เจอคนในสัตว์ใครวะ มันจะยิงกูไหมเนี่ย
ตรงไหนมันไม่ยิงบอกบอกแล้วบอกแล้ว
เสียง เสียงลมมันนี่ดังจริงๆเลย
อ่ะไม่ยิงกันบอกมันแล้ว
อืม
โอ้ยเจ็บเจ็บ
เข้าด้วยวะ พอพวกปุ้งเข้าหน้ากูเลยจัดบอกว่ามึงยิงมันยิงยิงอะไรอ่ะ
เลขหก
ยิงไม่เข้าหรอกไอ้สัตว์เวลแปด เข้าปะวะ
พี่หน่อยเลขหก
แม็กจะหมดว่ะโอ้มาหกแม็กเอง
เข้า เออ อยากได้มีเฮ้ย
เข้าวะ
เข้า ยามาสองอันเอง หมดแล้วเนี่ย
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วตายไปเอามา
เอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
แบ่งฝั่งนะเว้ย บอกมันด้วยนะเดี๋ยวกูจะบอกให้
ให้มันอยู่ฝั่งไหนจะบอกถูก
ไม่มันอยู่ฝั่งไหนก็แล้วแต่มันเลือกเลย <coughs> มีฝั่ง
เละพี่นิว
มีฝั่งบ้านบ้านแดงสามอ่ะตั้งแต่หลังบ้านแดงสามเลย ตั้งแต่หลังบ้านแดงสามนะ
อ่ะ
กับ บ้านแดงหนึ่ง ถ้ามันเลือกฝั่ง ถ้ามันเลือกฝั่งเลยถ้ามันเลือกฝั่งเลย
พี่หน่อย
ฝั่งบ้านบ้านแดงสามอ่ะเออมันจะใกล้ๆหน่อย
เอ้ยพี่มันอยู่สองชั้นน่ะ
มันอยู่สองชั้น
เอ้ยโอ้โหเฮียคนเสื้อมาเต็มเลย
โอ้ดิเถอะ
ไอ้ดิสดิสใช่ป่ะ
ดิดดิดบอกมัน
ดิสดิสดิสไปอยู่ สองแล้วกัน อ่าอ่า นอนเลย
โคตรเหี้ยเลย
คนแม่งเยอะว่ะ อ่าเฮียขาง ขางมาพี่เซฟ
ยังไม่ออกนะ
ไม่ค้างกูออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เซิร์ฟใหม่ดี
บอกแอดดิให้แอดตั้งห้องอ่ะ
แอดไม่ว่าง
เออแอดทำนี่อยู่
เข้าแล้วเซิร์ฟนั้นน่ะ
ไอ้ใครลงเควีสองมามั่งอ่ะพี่เซฟลงกับใคร
กูไม่รู้เกิดเหมือนกันเนี่ย อาชุกะว้าวว้าวกระเจ้ากระเจ้ากระเจ้า โอ้ยโดนยิงเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยจะตาย
ใครยิงอ่ะ ไอ้ใครยิงกัน
เฮ้ยมึงโดนยิงอ่ะปาล์ม
ใครยิงอ่ะพี่เซฟแหละ
ยิงเฮียอะไร
ไอ้ใครยิง เออพี่เซฟว่ายิงโห เขาอยู่บนบ้านเขาเห็นหมดแหละ
มึงใส่ชุดงี้มึงกะชนะเลยปะเนี่ย แดงสามกับแดงหนึ่งจะเอาอันไหนให้มันเลือกดิ มันเลือกอะไรวะ
มันจะเลือกสองชั้นเขาจะเอาสองชั้น
ของฉันแต่มันบุกนะบอกมันเด็เอาว่ามันบุก
เหี้ยแม่งนอกกรอบ
เออสองชั้นสองชั้นบุกว่าพี่นิว
เดี๋ยวนะ
โอ้พี่รับโอ้โหนะ ในบ้านดีกว่าไหมสองชั้นมันโห มันชาร์จยากจริงๆ อ่ะเอาเปล่ามึงชาร์จกูให้ได้เปล่าต่อกูอยู่สองชั้นอ่ะ
เขาจะรับแล้วเขาก็เลือกฝั่งด้วย โอ้คนมันเข้าตามว่ะเฮีย
คนมันเข้ามาเรื่อยๆว่ะ
เอางี้เปล่าไอสัตว์ร่วมมือกันหมดเลยแล้วก็ยิงคนไอ้เฮีย
ผมตายแน่
ไอ้รับตี้ไอ้รับ
คนเกินมานิดหน่อยเองพร้อมยังอ่ะ ไปไปไปเราเดี๋ยวเราบุกเองก็ได้รีบ
เออ
แล้วเราเริ่มนู่นนะเริ่มแดงสอง
โอเคโอเค
ไอ้แม็กกำลังวิ่งมา เอาบังเกอร์มาอีกอันวะแบ่งกูหน่อยเลย
เอามาสิบสองอัน
กูตั้งไปแล้วอันหนึ่งอ่ะ ตั้งแล้วโดดไม่ได้นั่นมึงอ่ะ
ดีที่
ๆ คิว บี แซด มาเนี่ย
วอลเอลเอส
เซฟซ่อนชุดปะ
หมาเซิร์ฟผักเซิร์ฟหมาฮะ
ซ่อนชุดปะ
แต่มึงเลย กูถึงแดงสองก่อนมึงไอ้ปาล์ม
ทำไมถึงเร็วจังวะ
พี่เซฟมันพิเศษ
กูมีโปรไงกูใช้โปรโดด ดิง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 แล้วมันยิงกันตรงนู้นปล่อยมัน เร็วดิรีบมาแม็ก
เอ้ย
ปิงโมด
ปาล์มเอาบังเกอร์มาดิ
แป๊บนึงพี่น้องผมโดนรั่วเลยไปช่วยน้องกัน
น้องมึงโดนลูกเหรอวะ
เอลเอสไอ้เหี้ยจะสู้ได้ไหมเนี่ย
ไอ้ต่อมึงยิงไปเรื่อยๆหลบหลังต้นไม้อ่ะเดี๋ยวพี่วิ่งไป
เอาพี่เขาวิ่งมาบ้านแทงแล้วสองตัวเนี่ย
เราดำมาช่วยเลย
กูรู้
ใครไม่ใส่
มึงเอายามากี่ เอายามากี่อ่านไว้สอน
กูมีบังเกอร์ทั้งอันเลย
ดู
มันตายยังวะน้องมึงอะ
ยางยางยางทิ้งบังเกอร์ให้แล้วอะเก็บบังเกอร์ดิ
ไม่เอาน้ำวิ่งมานี่หว่าลืม
เก็บบังเกอร์ยังพี่เซฟ
ฮะบังเกอร์อะไรวะ
เก็บบังเกอร์บังเกอร์ตรงต้นไม้ด้านหลังอะ
ถ้าใครแอคยิงกูวะไอสัตว์น้องมึงอะ พวกมึงอะยิงกูไอสัตว์ได้เปิดงานไอสัตว์ อ้อนตีนเหรอกูก็ซัดน้องมึงก่อนเลยเฮีย เดินไปเลยมึงจะรออะไรวะเรามันมายิงไง ต้นไม้ต้นนู้นก็มาอีก กลับเลย เดี๋ยวลูกน้องมึงโดนลูกตายนะ ซ้ายมือมี โดนหลังยิงเนี่ยกูว่าแล้วหลังยิง หกสี่
มีตัวมีตัว
ตายแล้วไปเถอะรีบไปเฮีย มีเจ็ดคนละโอเคไป
ใครตัวเปล่าวิ่งมา
I let you show me how
วันนี้ชุดสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลเจ็ดเนี่ย heavy heavy heavy
มึงคิดว่ากูมี heavy เหรอแม็ก heavy ก็หมด
กูมีแต่ heavy
วีมีเยอะเลย
กูไม่มีของ rare แล้วแจกหมดแล้วกูลงทุนอยู่คนเดียวเฮีย
เหมือนกันของแหลก็หมด
หมดเหมือนกัน
เมื่อก่อนกูลงแต่ แอล เอส นะเว้ยเกิด บอกให้มันไปรวมตัวกันได้แล้วสัตว์เว้นสามสี่ตัวละ
ฟาร์มไง
เอาตัวไหนก็ตัวไหนที่มันยิงกูอะแม็ก
ทำตัวอะไร
อะ
ตัวไหนที่มันยิงกูอะ
ตัว
มันมีตัวหนึ่งยิงกูใช่
เออ
แอล เอส อ่ะ มีความอ้อนเล่นมีความอ้อน
ไปเลยไปบ้านสองชั้นไป
มันเยอะแคมเดี๋ยวเราดันกูมีบังเกอร์สี่อันกูดันได้
บังเกอร์มีหกอันเอง
เราให้เนมนำเนมก็แปด
พี่เซฟก็ใส่เว็บแปดไปดิ
เอามาดิ น่าคำพูด เอาหัวมา
ชุดมาดิคืนด้วยนะ
เออ ไปแม็กไป
ไอ้
แม็กดิสแม็กดิสกัน
ชุด
ไปไป
พี่ตีจะสั่งลูกน้องยิง
ไปไปไป ลูกน้องยิงกูตายเหรอวะฮะ
ไปเลยไปเลยเจ๊ อ่า
เออขนาดกูใส่ชุดเนี้ยสี่คนก็กูไม่ลง
ไปดิ ไปบ้านสองชั้นน่ะพร้อมแล้วพิมพ์มานะ
พร้อมแล้วกูจะพิมพ์ว่าเริ่ม เริ่มคำเดียวนะมันไม่มีสามสองหนึ่งนะ เราจะแคมป์แดงเอ้ยเราดันจากแดงสองไปไป
จะยืนดิส
ไปเสียแล้วนั่ง วิ่งหมดหมด
เนมอย่าให้ตกนะชุดนั้นนะซ่อมให้กูด้วยนะ
โอ้ยมีกล่องซ่อมนะห้าอัน เกือบแล้ว
ห้ามเด็ดขาดด้วยชุดนั้นมันชุดที่กูใส่แล้วไม่เคยตกเพราะกูไม่เคยใส่
ไอ้พอพร้อมยังฝั่งนู้นน่ะ
ตั้งบังเกอร์ปิด
กูพิมพ์ ถ้ากูพิมพ์ว่าเริ่มแล้วไม่มีหยุดแล้วนะเว้ย
ปาล์มไว้ ว่าตั้งชื่อว่าเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
เอายังวะ
แป๊บดิยังไม่เข้าเลย
ปวดฉี่ว่ะเดี๋ยวมาได้ไหม
โอ้โหมึง
แอ๊ก เล่นก่อน
จริงจริงอันนี้ปวดจริง
สามต่อสี่ไอ้เหี้ยนี่แบบเสียวเยี่ยวแตกเลยอะ
สาม สามสี่แล้วกูก็ปวดนะไว้แม็กกูยังเล่นเลย
เอาเลยที่เอายังอ่ะ
ใช่มันปวดตั้งนานแล้วไม่ได้ไปฉี่ที
แป๊บนึงดิจอดับ ไปดิเอาเลยพิมพ์ดิ
ไป ใครบังเกอร์เยอะตั้งปีนเลยเร็ว ตั้งดีๆนะตั้งแบบโหดๆอ่ะเออตั้งอย่างนี้ เดี๋ยวก
แม็กอยู่บังเกอร์เหล็ก
ูกูไปทางบ้านแท้ง เอ ยนั่น
ออมให้แล้วกัน
I let you show me
เอาเว้นถ้าเป็นเอาเวนแม่งตายแล้วโหหัวมาวันนี้
ไปไปชิดกำแพงให้หน่อยดิไปชิดไม่ได้นี่หว่า
อันนี้อ่ะ
เดี๋ยวกูกูนำเองกูอืดกูอืด
ป่าพี่เซฟนำพัน
แม็กกดกูได้ป่ะแม็ก
พี่เซฟอย่าเพิ่งเดี๋ยวให้ผม
ไม่ได้หรอก
ไอ้ไปถึงไอ้ผมไปถึงนู้นก่อน
เออรีบมาดิ
ฟัง ฟังหนึ่งอ่ะ ไอ้เคียแม่งกระโดดขึ้นไม่ได้หรอวะ
แม็กล็อกหน้าต่างให้กูหน่อย
อ๋อต่าง
โอ้ยไอ้เคียทนาย ไอ้พี่เซฟฟังผมมีทนายว่ะ
อยู่ไหนวะหาดิช่วย
เออไอ้
หยุดก่อนบอกมันหยุดก่อนหยุดก่อน
คนโรงพยาบาล
ไหนวะ อยู่ไหนแม็กไอ้ไหนปาล์ม
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
อยู่ในโรงพยาบาลเหรอ
เออ
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวกูนำให้ก่อน
ไอ้เคีย เอ ดับเบิลยู ยิง ไม่ได้หรอวะ
บนอู่อ่ะกูว่ามันน่าจะบนอู่
อุ้ย อุ้ย
อยู่ไหน
ไม่รู้
กลัวแหละไม่ก็ใต้อู่
กลางเมืองว่ะ โอ้ยเฮียประชิดอย่างนี้เก็บเองเอาทนายมาเนี่ย
เฮ้ยใครมียาบ้างมีหกอันเองอ่ะ
เอาไป ไปไปไปเอาใหม่เอาใหม่ไป
เจอไหม
ออกมานี่
พร้อมยังถามมาดิพร้อมยังกูจะดันละ
เหี้ยเลย
แม็กพิมพ์เลยแม็ก
เริ่มเหรอ
เออเอาเลย
เริ่ม <coughs> แต่อ้อมอยู่แล้วโถ่ เป็นคนเสือกซะก่อนไอ้ที่มันยิงมึงระยะประชิดยังยิงไม่ตายเลยโคตรกาก ล็อกล็อกไอ้ล็อกหน้าต่างไว้สองคนนะเว้ยเดี๋ยวกูดันประชิดบ้านให้พอกูล็อกหน้าต่างให้พวกมึงก็วิ่งมา
ล็อกหน้าต่างข้างไม่ได้นะล็อกหน้าต่างข้างๆไม่ได้
อะไรล็อกให้ได้หน้าต่างหนึ่งก็ยังดี ตกไม่ร้อนนะปาล์มชุดอะโอเคนะ
ล็อกหน้าต่างขวาเอง
ไม่เป็นไร
กูกลัวไก่ยิงตกไอ้เหี้ยมันเอาตัวไหนมาหลอยอะไรเงี้ย กดหน้าต่างแม็กกดหน้าต่างให้หน่อย
ถ้ากล้าผมตดผมอยู่
กดเข้าไปแม็กเออล่อล่อล่อพอแล้วแม็กพอกันอยู่จริงกัน ไอ้ปาล์มมึงกดปาล์มหนึ่งสองสามกด
ผมโดนกดอ่ะ
ใจเย็นพี่
มามามา
เดี๋ยวใจะเย็น ใจะเย็นใจะเย็นใจะเย็นให้ผมไปการถึงบ้านก่อน แม็กมีบังเกอร์กี่อันอ่ะ
เกียรติ
แม็กจะเพิ่งรีบตายนะเว้ย
แม็กใจเย็น พร้อมยังพร้อมยังจะขึ้นแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเป็นแม็กก่อน
แม็กมาคุณนำเองตามตาม
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วแรง แรงแรง
ไอ้หนึ่งไลน์
ไอ้ตัวนึงตาโค้งเหรอ
หมด
แล้วหมดแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
โคตรมันเลยว่ะ ถ้าอย่างนี้ดิวะ
ตายหมดตายหมดไอ้แม่กูตายคนเดียววะ
มึงตายเหรอ
เออ
กาก กูยิง
โอ้โห
กูยิงนอน
เข้าแทงให้อ่ะ
กูแหลกกูต้องแทงมึงเดินนำมาทำไมเนี่ย
ไอ้เก็บไอ้แม็กขึ้นมาเก็บของนี่กระเป๋าร้อยคน
ข้างล่างมีคนไอ้เหี้ยโอ้โหว่าแล้วชิบหายไปไหน
ชุดอะไรหายวะ
อี เอ็น
เก็บดิสเลยมั้งเก็บดิสเลยดิสเลยเดี๋ยว
เออเก็บดิสเลยเก็บดิสเลย เดี๋ยวมีรอบสองเราถามไม่ได้มีรอบสองเอาว่า
อันนั้นอันนั้นทำไว้
ดูดครับจังหวะเนี้ยดูดครับ
ดูดเลยแม็กไม่ดูดฮะ
พี่ปาล์มสอง
เล่นต่อว่าพี่พี่นิว
ปาล์มสองครับพี่ปาล์มสอง
Connected.
ดูดครับดูดดูด
ไม่จริงเรื่องกูไม่ลดเลยไปดู stream
มีคนเดินมีคนเดิน
แตกโพง ดู stream
เจแม็กยืนบังเลยจะเข้าไปยิงข้างในก็ไม่ได้
เออ ชาร์จชาร์จไวมากอ่ะโคตรไวเลย
มันหนีอันน่ะ
ไม่สน ไม่ไม่สนนะขึ้นชั้นบนปุ๊บอะลากแม็กอย่างเดียวอะ
<laughs>
แทงไม่แทงไม่รู้แต่ที่รู้ว่าลากแม็กไว้ก่อนอะ
ที่พี่เซฟวันนี้น่าไปทำเป็นโลโก้อะ
อะไร ไอตัวเรื่องตาโค้งเหรอโลโก้เรา
หมด
แล้วหมดแล้วไปแล้ว
อะ ไอ้เหี้ย
เลย
เท่ๆอย่างนั้นเลย กดเยี่ยวเดี๋ยวมา
ดันก็ to the girl เออ เท่มากไอ้สัส
เอาชุดมาคืนด้วย
เจอ safe zone เนี่ย
อ่ะ
safe zone ไหนอะแถวสามแล้วกัน
โอเค
มันดีว่ะกูชอบ เดี๋ยวกูก็เอาไปแจกอีกไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ผมนึกว่าผมยิงตายหนึ่งตัวนั่นน่ะ ยังไม่ตายสักตัว
กูยิงไปสามเลยตอนแรกจะเอาสี่ตัวไอ้
ไอ้แม็กยิงไปหนึ่ง
มันลาดกู เดินมา อยากได้ก็เดินมา
Buddy joined your channel.
ไลน์แอดมีไลน์
หืม